กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดกับยายวี ยายวีสิพามาเก็บอันผักพี่น้อง ผักลืมผัว แต่ว่ามาเบิ่งไว้เมื่อวาน ผักลืมผัวบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง มาเก็บ Feldsalat จ้า Feldsalat พี่น้อง มาพ้อดอกอันนี้จ้าพี่น้อง คล้ายๆซากุระเด้อพี่น้องเนาะ ลมวีวีพี่น้อง ลมเย็นๆจ้า 16 องศาพี่น้อง นี่จ้า จ้า ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง ทางนี้ก่อน จ้า เพราะมันอยู่ข้างบนเนาะ นี่แหม เป็นตุ่มตุปุติปิขึ้น งามๆจ้า หมาเพิ่นอันนั้นพี่น้อง หมาเพิ่นเป็นหยังวะนี่ หมาดีดกะโหลกหรือเปล่า หรือทางหุ่นพี่น้อง เด้อ เด้อ กีฬา พุ่นเห็นบ่ น้อง มันวนพี่น้อง มันวน มันวนนั่น ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ บ่ว่าสิฮ้อน สิหนาว สิฮ่ม สิแดด หม่องนี้พี่น้อง ฉันย่างมาต้นใหญ่ ต้นไอเชะพี่น้อง ไอเชะ ต้นอันโอ๊กพี่น้อง จ้ะ รู้สึกขนคิงลุกหยาบหยาบเลยพี่น้อง หม่องนี้ แต่มันเป็นเมืองเก่านะพี่น้อง หม่องนี้ แต่ที่พี่น้องเห็นบ่ หม่องโค้งที่ฉันย่างมาเมื่อกี้นี่จ้ะ มันเป็นเมืองเก่าพี่น้อง เห็นบ่ เมืองเก่าจ้ะ เพิ่นค้นพบพี่น้อง Alte Handelsstadt ค้นพบเป็นเมืองเก่า Sanderbau พ.ศ. 1971 พี่น้อง 51 จ้ะ เนี่ยพี่น้องเพิ่นค้นพบ ว่าฉันว่ามันเป็นเมืองเก่าหั่นล่ะพี่น้อง แค่ย่างมาโค้งหั่น ขนคิงลุกหยาบหยาบหยาบนะจ๊ะพี่น้อง จ้ะ ไหโบราณพี่น้อง กระเทียมป่ากำลังออกพี่น้อง เพีย กระเทียมป่ากำลังออกจ้า สิได้เก็บแล้วจ้าพี่น้อง แดดดีๆ สิเป็นอาทิตย์กำลังออกจ้า พี่น้อง ผักหนอกฝรั่งชาบปอกเขากำลังเกิดจ้า บ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง ยังเก็บบ่ทันได้จ้า รอจักอาทิตย์พอดีแดดจ้า อาทิตย์นี้จึงสิได้มาเก็บจ้า เก็บช้าเก็บเร็วก็ต้องอันนั้นพี่น้อง เก็บช้าเป็นดอกท้องเสียจ้า ผักอันนี้ กินควรระวังจ้า จ้าพี่น้อง กำลังอันออกหลายพี่น้อง หม่องโพนน่ะนะ ฉันไปเอาปีกายนี่เนาะ มันบ่มีจ้าพี่น้อง เพิ่นไถกลบหมดแล้ว ผู้ใดเคยกิน Feldsalat เพิ่นก็สิรู้เนาะพี่น้องเนาะ สิมีคู่เหมือนอยู่เด้อพี่น้อง จ้า Feldsalat จ้า คู่เหมือนก็คือดอกไม้จ้า เป็นดอกไม้ดอกคาเมล่าพี่น้อง ประมาณนี้จ้าแดดดีขนาดเลยพี่น้อง สิได้มาเอาตะหมองนี่เลยพี่น้อง มองกันเพิ่นไถหมดแล้วอันนี้ คอยมาพี่น้อง พี่น้องไปจ้า นี่จ้า Feldsalat จ้าพี่น้องอยู่ทุ่งนาพี่น้อง จ้า เดี๋ยวเด้อ ถือกล้องข้างซ้ายดีกว่าออกหลายจ้าพี่น้องออกหลายกำลังออกพอดีเลย เมื่อวานย่างมาเบิ่งแล้วบ่มีมีด จ้าบ่ต้องเอาฮากมันไปนำพี่น้องมันจะเกิดทุกปีจ้า บางทีก็ขยายพันธุ์ด้วยเม็ดนะ มันจะเป็นเม็ดพร้อม ขยายพันธุ์ด้วยเม็ดจ้า ถ้าปลูกหม่องใดขึ้นหม่องใดมันก็จะเกิดขึ้นทุกปีพี่น้อง อยู่ในสวนก็มีจ้าในสวน นั้นได้ขึ้นพี่น้อง หม่องนี้มันธรรมชาติเนาะ ว่าสิบ่เอาฮากมันไปนำเป็นหยังวะติอยากให้มันแตกหน่อเกิดขึ้นมาอีกคู่ปีจังซี่นะพี่น้อง แดดดีขนาดเลยพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ค่อยๆเก็บไปจ้า หลายพี่น้องหลาย หลายจ้าปีกายนี่ฉันบ่ได้มาเอาหม่องนี้ฉันไปเอาหม่องโพ้นนั่น หม่องเดียวจ้าจานบักใหญ่เลย กวางไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปกินจ้าพี่น้อง Feldsalat กวางไว้ก่อนจ้า จะถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งนำ เอ้ามาใครมาม่วนอะไรตรงนี้เนี่ยฮะใครมาม่วนอะไรตรงนี้ นั่งกีวีกีลาพี่น้อง Feldsalat มีหม่องนี้หม่องเดียวจ้าเพราะว่ามันเป็นไรทุ่งนาจ้ะหลายพี่น้อง หิมะมันลงมาอีกจ้านี่เห็นบ่พี่น้อง แม่นจ้า ผักไอ้ลืมผัวจ้า หิมะมันลงมาพี่น้อง หิมะมันลงมาแล้วตายอีกฉันเหยียบหรือเปล่านี่พี่น้องก่อนนี่ กวางไว้ก่อนพี่น้อง ยาวๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ จ้าขี้ดินอยากหลายจักหน่อยพี่น้อง เอาไปแช่น้ำเอา ฝรั่งบางคนมันก็ผัดนะพี่น้อง ผัดใส่น้ำมันลวกน้ำมันใส่เนยซื่อจังซี่แหม จ้า ฉันเห็นสามีมันฉันเฮ็ดเนาะ กวางไว้ก่อนเนาะจังมาเก็บเอาพี่น้องเก็บให้พี่น้องมึงก่อนจ้า พี่แม่นหมดจ้า กินได้จ้าพี่น้องจะมาเก็บคู่ปีจ้า ถามว่าเพิ่นแพงบ่เพิ่นบ่แพงดอกพี่น้องจักหน่อยเพิ่นก็มาไถจ้าเก็บเอาทีหลังพี่น้อง ปลูกบักทั่วบักหยังเขาจะบ่มากินดอกๆแหลกๆคือเฮาดอกพี่น้อง จ้าแม่นเบิดเลยพี่น้อง Feldsalat พี่น้อง ของฟรีจ้าพี่น้อง จ้า เก็บเอาพี่น้อง ผักร้านเอเชียก็แพงอยู่เนาะ ฝรั่งน้อยก็บ่เอา จ้า น้อยไว้มันเกิดใหม่ เกิดคู่ปีจ้าพี่น้องนี่ ปีกายนี่มีได้หน่อยนึง ปีนี้ดอกมันอันนั้นละ ดอกมันโลนหลายจ้า มันก็ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวหุ่นมากินหญ้าอะไรตรงนี้ เดี๋ยวหุ่นมากินหญ้าอะไรตรงนี้นี่ เฮ้ย กองไว้ก่อนนั่นสิเก็บ พี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง บ้านเฮาก็นำคันแทนาพี่น้องเห็นบ่ แม่นน้อยโพดจ้า กองมาเป็นยำ พี่น้องงามๆจ้า ปกติสิมีแต่หม่องนี้นะ บัดนี้มันก็สิแตกหน่อเนาะ แตกหน่อในมันสิล่ะพี่น้อง บ่อยากเอารากมันไปพี่น้อง ให้มันเกิดอีกซุปี นั่นก็บอกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บผักจ้า เก็บเฟสสลัดพี่น้อง อ่อนๆแซ่บจ้าพี่น้อง เต็มเลยจ้าพี่น้อง เต็มเลย เฟสสลัด เปียน้อยๆนี่แน่พี่น้อง น้อยๆนี่แน่จ้า น้อยโพดก็บ่เอาพี่น้อง ปล่อยมันเกิดเปีย แม่นเบิดเลย โอ้ สุดยอดเลยจ้า พี่น้องเป็นดงเลยจ้านี่ เป็นดงเลย <laughs> เปีย งามๆพี่น้อง อันน้อยบ่เอาพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เฟสสลัดจ้าพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย งามๆเลยพี่น้อง นางมันจำ พี่น้อง พี่ตาคอมเยะ คอมเยะ งามเลยจ้า ต่อจ้าพี่น้อง ถ่ายรูป พี่น้องเบิ่งจ้า ชุ่มหนึ่งพี่น้อง จิระกูด จ้าพี่น้อง งามๆเลยจ้าพี่น้อง แตกหน่อ ผักธรรมชาติจ้าพี่น้อง ผักธรรมชาติ เอานี่จักหน่อยเนาะ ก็สิพอจ้า ได้จักจานหนึ่ง เสียดายมัน อู้ อันนี้งามคักพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเด้อ พี่จ้า พี่ นี่งามคัก อันนี้ก็กินได้พี่น้อง แก้ไอคือกันนี่ จะรู้จักอยู่ ต่อให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อย นี่ใบอิหยังก็ ผักลืมผัวพี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง ปีนี้หลายจ้า โชคดีที่หม่องเพิ่น อันอยู่หม่องโพนเพิ่นตัดออกพอดีเนาะพี่น้อง อ่อนเลยจ้าพี่น้องเอ้ย อ่อนๆจ้า แซ่บผักอันนี้พี่น้อง อยู่ในห้างแพงพี่น้อง แม่นหมดเลยจ้าพี่น้องนี่ เฟสสลัดใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง แดดดีมากเลยจ้า 16 องศาเนาะพี่น้องเนาะ มันถ่ายดอกไม้ดอกไหลพี่น้องเบิ่งมันงาม ย่างมานำทางจ้า พี่ ผักลืมผัวมันฉ่ำ เอากีฬา กีฬามาทำอะไรตรงนั้นจ้าพี่น้อง พี่ ใหญ่ๆ เด้อจ้าพี่น้อง เฟสสลัดพี่น้อง จ้า แม่นหมดเลยพี่น้องพี่ ผู้ใดอยู่เยอรมันเพิ่นก็กินจ้า เพิ่นรู้พร้อม โอ้ แม่นเบิดน้อยๆ นี่แน่พี่น้อง ฉันก็ตาลายพี่น้อง แดดมันส่อง ตาบ่เห็นหุงพี่น้องเอ้ย เอา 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 ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ฮะ เออ ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ฮะ หมาน้อยกีฬาพี่น้อง เพียพี่น้องเบิ่ง อันนี้อันใหญ่จักหน่อยจ้ะ ฉันเก็บมาเรื่อยๆ พุ้นน่ะ นำทางมา จ้าพี่น้อง นี่สลัดจ้า กินกับตำบักหุ่งเขาเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ขี้ดินหลายพี่น้องก็ไปเลือกเอาออกจังซี้ ได้บ่เป็นตาเอาก็บ่เอาจ้า เอ้า เอ้า มาแย่งดากให้คนดูทำไมวะนี่หมาน้อยนี่ฮะ นี่ได้ถุงหนึ่งบักใหญ่เลยล่ะพี่น้องเอ้ย งามๆ จ้า อยู่ท่งนาพี่น้อง เพิ่นบ่แพงดอกจ้าเพีย บ่แพง เพิ่นบ่ได้ปลูกเนาะ มันเกิดขึ้นมาเองธรรมชาติเพิ่น มันมีเม็ด เขาเจ้าหว่านข้าวหว่านน้ำจังซี้ ข้าวบาเล่ข้าวหยังน่ะ มีเม็ดติดมานำจ้าพี่น้อง มันก็เกิด มาเก็บกินจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง มื้อนี้ตำบักหุ่งกินกับตำบักหุ่งเนาะ เห็นน้องหนึ่งเพิ่นอันเฮ็ดกับต้มตำ แต่มันแซ่บพี่น้อง เฟสสลัดเนี่ย วิตามินซีหลายพร้อมพี่น้อง วิตามินซีหลายด้วย เฟสสลัด ภาษาอังกฤษบ่รู้นะพี่น้อง ภาษาอังกฤษนี่ก็แม่นจ้าพี่น้อง ใหญ่ๆ เลยจ้า ใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ จ้า น้อยๆ กำลังเกิดกับพ้องกันพู้น หม่องกีฬาอยู่มีแต่ต้นใหญ่ๆ เลยจ้า โอ้ บ่อยากเอารากมันไปพี่น้อง อยากให้มันฮากมันอยู่ใต้ดินเนาะ มันสิมีหน่อตลอดจังซี้นะ นี่ผักอันนี้ฉันก็เห็นช่องหนึ่งเพิ่นกินอยู่นะพี่น้อง แล้วก็อันยูทูบแหม คนจีนเพิ่นเอาไปเฮ็ดขนมจ้านี่ ผักอันนี้ ฉันเห็นแต่ว่าฉันบ่เคยกินพี่น้อง เก็บผักพี่น้อง เก็บผักเก็บมีตั๊ว หิมะเซาแล้วเนาะ แม่นบ่ พี่แม่นเบิดพี่น้องพี่ แม่นเบิดจ้า เอามีดหั่นๆ เอาพี่น้อง งามพร้อมจ้าพี่น้อง มื้อวานมาเบิ่งแล้ว แต่บ่มีมีดมา ก็เลยบ่ได้เก็บเอาจ้า ถ้าเอาหลกจั่งซี้ก็สิขาด บ่เป็นต้นเป็นตอจ้า อีหล่าก็ได้มากินหญ้าเว้ย นาง หญ้าสะอาดต้นเนาะ หมากินแม่พี่น้อง มันบ่ เขาเจ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่เพีย อันนี้แฮงงามพี่น้อง มึงในต้นใหญ่ๆ เลยจ้า เดี๋ยว อันนี้บ่เอาไปจ้ะพี่น้อง สิ ประมาณนี้จ้ะ เฟสสลัด ภาษาอังกฤษยังบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องรู้ก็คอมเมนต์มาบอกวีนะเด้อจ้า บอกยายวีนำแน่ พี่น้อง เฟสสลัด เอาประมาณนี้จ้า บ่อยากอัน นี่เห็นบ่ มันเหลือต้นตอ ปีหน้าเราก็สิได้มาเก็บกินอีกพี่น้อง พี่จ้า แม่นเบิดเลยดิพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ จ้า เก็บผักเก็บมีกินพี่น้องเอ้ย ผักธรรมชาติล้วนเลยพี่น้อง เห็นบ่ ตอน้อยๆ มันขึ้น จ้า เมื่อกี้ฉันย่างมา ฉันเห็นผักหนอกฝรั่งพี่น้อง ผักหนอกฝรั่งก็บ่ทันได้หลายจ้า มันกำลังแตกหน่อเนาะ กำลังเริ่มฟูลิงพี่น้อง กำลังเริ่มฟูลิงจ้า วันอาทิตย์คนย่างออกกำลังกายหลายพี่น้อง จ้าพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ ถุงหนึ่ง กินกับป่นกับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ จ้า หิมะลงแล้วมันบ่ทันได้งาม จ้า ผักลืมผัว จ้า วิตามินหลายเด้อจ้าพี่น้อง ชิคเก้นวีดภาษาอังกฤษ เยอรมันก็อัน โฟเกิลเมนเลยพี่น้อง ผักลืมผัวจ้า บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเทื่อ ถ้าใหญ่แม่นเบิดแล้วจ้าพี่น้อง ท่งนาท่งนี่ เพิ่นมาเก็บปีกาย เดี๋ยว นี่พี่น้อง เบิ่งใหญ่ๆ เลยจ้า ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง พี่เห็นบ่ จ้า นี่ก็แม่นพี่น้อง พี่ก็แม่นจ้า พุ้นอีกพี่น้อง เห็นบ่ ถ่ายรูปกันเนาะ นี่ก็แฮงงามพี่น้อง พี่สลัดพี่น้องไอ้พี่ ลักษณะใบ จนพอแล้วจ้าพี่น้อง โอเคจ้า กลับบ้าน ย่างกลับบ้าน ปูน ฉันย่างมาแต่ทางปูนพี่น้อง โอเคอยู่ ย่างกลับจ้าพี่น้อง มื้อนี้ อยู่ท่งนาสิมีหม่องนี่หม่องเดียวนะพี่น้อง สิมีหม่องนี่หม่องเดียวกับหม่องโพนที่ฉันถ่ายเบิ่งนั่นล่ะ จ้า ไปพี่น้องกลับบ้านเฮาจ้า ตีนเขาเห็ดเผิ้งหวานพี่น้องนะ ตีนเขาเห็ดเผิ้งหวานเฮา ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง